สวัสดีครับผม Set ricochet นะครับวันนี้พามาดู deck ka-zar นะครับ คือ วิธีเล่น deck นี้ครับก็คือช่วง turn หนึ่งถึง turn สามนะครับ หรือไม่ก็ turn สี่ turn ห้าเลยนะครับเราต้องอัญเชิญ พวกการ์ด cost หนึ่งยาวๆเลยนะครับให้การ์ด cost หนึ่งมันเยอะๆนะครับแล้วเราก็เว้นช่องไว้ อัญเชิญ ka-zar นะครับ กับ Blue Marvel นะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็พออัญเชิญ ka-zar หรือว่า Blue Marvel ได้แล้วถ้าเรามี Onslaught นะครับเราก็อัญเชิญ ทับลงไปในช่องที่มี ka-zar แล้วก็ Blue Marvel นะครับ เอฟเฟกของ Onslaught ก็คือมันจะดึงเอฟเฟกต่อเนื่องกลับมาใช้เป็นสองเท่านะครับก็คือ จาก ka-zar นะครับที่เพิ่มพลังหนึ่งนะครับมันก็จะสองเท่ามันก็กลายเป็นสองนะครับ เอฟเฟกต่อเนื่องสองเท่านั่นเอง Blue Marvel เหมือนกันนะครับมันก็จะเพิ่มพลังให้เพื่อนจากหนึ่งหน่วยเป็นสองหน่วยครับก็คือคูณสองเข้าไปนะครับ โอเคจะเป็นยังไงก็เข้าไปดูนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย วันนี้ก็ยังหาห้องง่ายนะครับหาห้องง่ายตั้งแต่เมื่อวานละ อัวตัว The Watcher นะส่องกระดานได้มอบพลังหนึ่งให้การ์ด มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถูกทำลายโอเค ใน turn สาม สี่ ห้า จะไม่สามารถลงการ์ดได้ ลงแอคเจิลไปก่อนแล้วกัน turn turn สอง จบ turn ครับ เอฟเฟกของอิเล็กตราครับทำลายการ์ด ทำลายการ์ด cost หนึ่งนะ โอเคตอนนี้เราไม่สามารถอัญเชิญการ์ดได้ละยกเว้น turn ที่หกครับ อัญเชิญสคอรันเกิล เราต้องอัญเชิญอัวตูด้วยไหมวะ โอเคงั้น เอ turn สี่แล้ว จบ turn ครับ เราจะไม่อัญเชิญอัวตูนะ เอ้ยเดี๋ยวเราเราน่าจะอัญเชิญนะอัญเชิญช่องนี้ไปก่อนก็ได้ ให้ให้มันโดนทำลายก็ไม่เป็นไรหรอกนะอัวตู ตรงข้าม อัญเชิญคาเนต ตรงข้ามสแนปเราแล้ววะ ทำไมวะ ไม่สามารถลงการ์ดไม่สามารถลงการ์ดนี่คือ ไม่สามารถเรียกไอ้สคอรอนไปตรงนี้ได้ด้วยนะ ลงสคอรอนเกิร์ลไปเลนกลางแทนที่มันจะอัญเชิญตรงนี้มันอัญเชิญไม่ได้ด้วย โอเคครับจบ turn โอ้โหมันทำลายวูล์ฟเวอรีนรัวมากเลย ฝั่งตรงข้ามมาเชิญสคอรอน โอเคตอนนี้ turn ห้า มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะโดนทำลายในพื้นที่นี้ แต่ผมไม่สนครับ <coughs> เพราะว่าช่องนี้มันเชิญไม่ได้ไงก็เลยต้องมาเชิญช่องนี้แทน ใบที่สองมันโดนทำลายไหมไม่โอเค อ้าวโดนทำลายอยู่ดี นี่เราสวยมากเลยนะ โอเค ออนสลัก ลงตรงนี้แล้วก็ ลองเสี่ยงดูครับจบ turn สู้ดูแต่ว่าผมไม่กด snap นะไม่มั่นใจ เอฟเฟกต์ของออนสล็อตครับดึงเอฟเฟกต์ของ ka-zar มาใช้ครั้ง ka-zar ก็คือมันจะเพิ่มพลังให้ตัวการ์ดหนึ่งดาวทุกตัวครับ โอเคยังชนะอยู่ เยี่ยมไปเลย เจอคนญี่ปุ่นนะ จะเจอตึงไหมวะเนี่ย ญี่ปุ่นกับเกาหลีอะ เกาหลีผมพอได้อยู่แต่ว่าญี่ปุ่นนี่มันจะแพ้บ่อยกว่าเกาหลี เมื่อคุณลงการ์ดที่นี่เพิ่มการ์ด ก๊อปปี้ของการ์ดหนึ่งใบในพื้นที่อื่น โอเค จะถูกเปิดเผยใน turn หน้า เราไม่มี The Watcher นะครับ เชิญ Squirrel Girl ไปแล้วกัน เพิ่ม monster level เก้าโอ้ my god อัญเชิญแอนแอนแอนแมนลงตรงนี้ดีไหม โอเคตรงนี้แหละได้อยู่ แล้วก็ อืม Nightcrawler Nightcrawler ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ จบ turn ครับ หลัง turn ห้ามอบบวกสองพลังต่อลูกให้การ์ดทุกใบที่นี่ โอเคครับ การ์ดเรามีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันเต็มสนามไวมากเพราะไอช่องนี้เลย มันเพิ่มมอนมาให้เราอีกตัวหนึ่ง ไม่ค่อยอยากอัญเชิญอะไรเลยฮะ อัญเชิญแอนเจลตรงนี้เหรอ แล้วก็อิเล็กทราตรงนี้เหรอ จบ turn นะ Nightcrawler turn สี่ไม่มีการอัญเชิญฮะ งั้นก็ จบ turn รอดู turn ห้ากับ turn หกนะว่าจะมีการ์ดอะไรดีๆหลุดมาไหม ฟูเป็น โอเค turn ห้าได้อยู่ จากนั้นก็ จบ turn ครับ เมื่อการ์ดลงที่นี่สุ่มเพิ่มการ์ดในพื้นที่อื่นโอเค ฝั่งตรงข้ามก็มีบลูมาเวลฮะ แล้วก็สร้างบลูมาเวลในพื้นที่อื่นต่อ โอเคนานแหละ มันจะสุ่มการ์ดเพิ่มในพื้นที่อื่นก็แสดงว่า ผมต้องทำอย่างนี้ครับมันถึงจะสามารถสร้างออนสล็อตตัวที่สองได้ turn สุดท้ายครับ นี่อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมชนะไอ้พวกชื่อญี่ปุ่นได้นะครับ ใช่ไหม โอเคชนะได้ครับ สองช่อง มาสิ เจ้าพวกญี่ปุ่น เราได้สนามดีอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวเราไว้ปั๊ม ka-zar กับบลูมาเวลนะครับตรงนี้ มันจะได้บวกพลัง จากปกติมันจะบวกพลังหนึ่งสูงสุดแล้วก็สองครับถ้า combo กับออนสล็อต แต่นี่จะบวกได้ถึงสี่เลย เราส่งตัวอะไรไปชิมลางก่อนดี น่าจะ ฮอกอายนะครับตัวเปิด เพราะเอฟเฟกต์ของฮอกอายก็คือถ้า turn หน้ามีใคร มันมันทำงานต่อจาก turn หน้านะครับเราต้องอัญเชิญก่อน เอฟเฟกต์มันจะมันมันถึงจะทำงานได้ หลังจาก turn สี่ไม่สามารถลงการ์ดได้ ตานี้ไม่น่าจะเล่นสคอลอนเกิลนะเดี๋ยวเดี๋ยวสคอลอนมันจะไปทับช่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปั๊มตัวละครไม่ได้ เชิญยอนดูช่องนี้ครับแล้วก็แอนแมนแล้วก็จบ turn เอฟเฟกต์ของฮอกอายทำงานครับ เพิ่มพลังเมื่อมีการ์ดอัญเชิญ เอฟเฟกต์ของยอนดูทำงานครับ ทำลายการ์ด ไม่ใช่ทำลายดิถอดการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่อยู่บนสุดของ deck นะ Nightcrawler จากนั้นก็จบ turn ครับ ใน turn ห้าการ์ดทุกใบต้องลงที่นี่ โอ้สวย หวังว่าหวังว่า turn หน้าการ์ดขึ้นมือมาน่าจะเป็นพวก ka-zar นะ เอาเป็นแมนทิส โอเคจบ turn ครับ เอฟเฟกต์ของแมนทิสครับ ถ้ามีการ์ดลงในช่องเดียวกันกับแมนทิสก็เราจะจั่วการ์ดจาก deck ฝั่งตรงข้าม โอ้ยมีสกาเลตที่เปลี่ยนเปลี่ยนช่องครับ สุ่มเพิ่มการ์ดในมือ ของอีกฝ่ายแต่ละฝ่ายโอเค ฝั่งตรงข้ามกด snap ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปั๊มบูมาเวลช่องนี้กันนะครับ บูมาเวลก็จะเชิญออกมาสี่ตัวครับเพิ่มพลังสี่หน่วยให้ทุกตัวในสนามครับ มูนไนท์เอฟเฟกต์อะไรวะ ทิ้งการ์ด ทิ้งการ์ด หนึ่งใบจากมือแต่ละฝ่ายอ๋อ มูนไนท์สายเผา deck นี่วะ จบ turn ครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับตัวที่สองตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ครับ ไอรอนแมน
I am Iron Man.
ลงอิเล็กทราลงมาเสียบช่องนี้ อ๋อ อ๋อมันหลังจาก turn สี่ไม่สามารถอัญเชิญการ์ดได้ โอเค get ละ ต้องทำไง ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ แต่ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะอัญเชิญช่องนี้แล้วแหละ เราก็แค่ ประมาณนี้ แต่เราไม่ snap ต่อนะมันยังมีสิทธิ์ที่เราน่าจะ แพ้อยู่นะ ใช่มันมีเรามีสิทธิ์แพ้อยู่เราก็ safe safe ไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าแพ้มามันจะเสียแปดนะ เอาอย่างน้อยเราเราชนะเราก็ยังได้สี่เราก็คุ้มแล้วเหมือนเรากด snap เองเหมือนเรากด snap เองแค่ฝั่งตรงข้าม snap โอเค เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันส่งตัวอะไรมาปั๊มช่องตรงนี้วะเนี่ยต้องรอดูครับ สเปกตรัมครับ อือหือ โอ้แต่โดยรวมเรายังชนะอยู่ครับ พลังโจมตีเราสูงกว่าสเปกตรัมนะ เพราะว่าไอ้บลูมาเวลตัวหนึ่งมันก็ มันมันบลูมาเวลมัน มันเพิ่มให้การ์ดอื่นใช่ไหมครับมันก็รวมรวมของตัวมันเองด้วยก็คือตัวมันเองมันก็เพิ่มให้สามตัวนี้ตัวนี้ก็เพิ่มให้อีกสามตัวนี้ครับ พลังเราเยอะกว่าสี่หน่วยนะเพราะว่า สเปกตรัมมันยืนห้าครับแต่แล้วบลูมาเวลเรายืนหกจริงๆ จริงๆมันยืนสามนะบลูมาเวลแต่ว่ามันมันช่วยมันช่วยกันเพิ่มพลังนะครับในช่องตัวมันเอง ก็ชนะมาได้อย่าง ปฏิครับเยี่ยมไปเลย